สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับครัวเตาฟืนอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาทำลาบหมูกันนะคะ สับหมูทำลาบกันค่ะ ลาบหมูใส่มะแขว่นนะคะ นี่ค่ะ สูตรครัวเตาฟืนทำง่ายๆ เดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะ น้ำเดือดแล้วเดี๋ยวเรามาต้มเครื่องในไปใส่ลาบกันนะคะ ก็มีตับ แล้วก็มีไส้ เราชอบกินอะไรเราก็ใส่อันนั้นไปเลยนะคะ แล้วก็มีหนังหมูค่ะ ทำลาบง่ายๆตามสไตล์ครัวเตาฟืนนะคะ เดี๋ยวต้มไว้ให้สุกก่อนแล้วเราค่อยเอาไปหั่นค่ะ เครื่องในหมู อันนี้หนังหมู แล้วก็มันหมู ไส้หมู ไส้อ่อนนะคะ แล้วก็ตับ แล้วก็ต้มเสร็จแล้ว เดี๋ยวเรามาหั่นกันเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาแนะนำผักกันก่อนนะคะ ผักก็จะมี อันนี้หอมแดงนะคะ เป็นหอมแขก แล้วก็ผักแพรวค่ะ ต้นหอม แล้วก็ผักชีฝรั่ง สะระแหน่ ใบมะกรูดค่ะ เดี๋ยวเรามาหั่นทุกอย่างกันเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาหั่นเครื่องในหมูกันนะคะ หั่นบางๆเลยนะคะ หั่นตับเสร็จแล้ว เดี๋ยวเรามาหั่นไส้กันต่อเลยค่ะ ไส้เป็นไส้อ่อนนะคะ มาหั่นหนังหมูกันต่อเลยค่ะ หั่นบางๆทุกอย่างเลยนะคะ หั่นเสร็จแล้วค่ะ หั่นเนื้อ เอ้ย <laughs> สับเนื้อ แล้วก็อันนี้หนังหมู แล้วก็ไส้ แล้วก็ตับนะคะ เดี๋ยวเรามาหั่นผักกันเลยค่ะ ทำอาหารง่ายๆตามสไตล์ครัวเตาฟืนนะคะ นี่ หอมแขก เดี๋ยวเรามาหั่นเตรียมไว้เลยค่ะ เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันต่อ หั่นเสร็จแล้วค่ะ อันนี้ก็มีผักชีฝรั่งนะคะ เอาตะผักตามที่แนะนำตอนแรกนั่นแหละค่ะ หั่นบางๆแบบนี้นะคะ ซอยทีๆนี่ค่ะ ไป เดี๋ยวเราไปดูกัน เดี๋ยวเราทำลาบกันเลยค่ะ ขออนุญาตใช้มือนะคะ คลิปนี้ มันจะได้แซ่บๆ ลาบหมูสูตรครัวเตาฟืนนะคะ สับหมูเสร็จแล้วก็มาขยำให้มันเข้ากับเครื่องในก่อนค่ะ ไปมาแขวนก่อน มะแขวนนะคะ ที่เราตำไว้ ใส่ไปครึ่งนึงก่อน ขยำต่อเลยค่ะ หั่นเครื่องในไว้เยอะแต่ว่าเราใส่ไม่หมดหรอก เพราะว่ามันใส่เยอะมันไม่น่ากิน เดี๋ยวเรามาปรุงเครื่องกันเลยค่ะ ทำอาหารง่ายๆ ใส่น้ำปลาไปเลยค่ะ บางคนก็จะใส่เกลือนะคะ แต่ครัวเตาฟืนเลือกใส่น้ำปลา ถ้ามีพริกลาบใส่พริกลาบยิ่งอร่อยนะคะ ตามด้วยพริกป่น แล้วก็ข้าวคั่ว คั่วใหม่ๆ หอมๆกันเลยจ้า ขาดไม่ได้คือ ความนัว ใส่หลายแซ่บหลาย ขยำต่อเลยจ้าแต่ละพื้นที่ก็ทำไม่เหมือนกันเนาะ มะนาว จืดไปค่ะ เดี๋ยวใส่น้ำปลานิดนึง ตามด้วยมะนาว ลาบหมูนี่ขาดไม่ได้คือมะนาว ถ้าใครชอบเผ็ดก็เติมพริกลงไปอีกเลยนะคะ นี่แค่นี้ก่อน เดี๋ยวเปรี้ยวเกิน ถ้าเป็นลาบเหนือจริงๆเขาไม่ใส่นะคะมะนาว แต่อันนี้เป็นลาบสูตรครัวเตาฟืน เรามาใส่ เครื่องที่เราหั่นไว้เลยค่ะ ใส่ผัก ต้นหอมผักชีสะระแหน่ใบมะกรูด ตามด้วย หัวหอมหรือว่าหอมแขก แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้น แต่ว่าตอนกินต้องโรยหอมเจียว เพิ่มไปนะคะ แล้วก็กินกับพริกทอดนะคะ พริกทอดใบมะกรูดทอด ลาบหมูสูตรครัวเตาฟืนก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว กินกับพริกสด แล้วก็สะระแหน่ เดี๋ยว เดี๋ยวเอาไปคั่วก่อนนะคะทุกคน คั่วใส่หอมเจียวกระเทียมเจียว แล้วก็จะอร่อยมากขึ้นกว่านี้ สำหรับคลิปนี้ก็ จะลาเพื่อนๆไปกับเมนูลาบหมูง่ายๆนะคะ สูตรครัวเตาฟืน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ